โรงแรมแห่งเดียวในไทยที่คนทั้งโลกไม่เคยลืมชื่อ ไม่ใช่เพราะมันเรียบหรูแต่เพราะที่นี่เล่าเรื่องไทยได้อย่างสง่างาม Mandarin Oriental Bangkok สื่อสารให้คนรู้สึกถึงคุณค่าของวัฒนธรรม จีนมิเชล แกรตี้ผู้บุกเบิกการออกแบบโรงแรมหรูที่ดีที่สุดทั่วโลก เคยบอกเอาไว้ว่าที่พักที่ดีคือพื้นที่ที่ใช้ชีวิตที่มีรากเหง้าของวัฒนธรรมนั่นเอง และนี่คือเหตุผลที่โรงแรม Mandarin Oriental เลือกใช้สไตล์ colonial ผสมผสานกับไทย heritage เฟอร์นิเจอร์ไม้จริง ลวดลายไทยแทรกซึมอยู่ในทุกมุมโทนสีทองเขียวหยกครีมที่หรูแต่สงบผู้เข้าพักที่นี่คือกลุ่ม Gen X Gen Y และนักเดินทางทั่วโลกที่มองหาสิ่งที่มากกว่าความหรูคือประสบการณ์ที่ล้ำค่าที่ได้มาสัมผัสกับรากเหง้าวัฒนธรรม โดยโซนของ River Wing ออกแบบใหม่ ด้วยการผสมผสานกับความเป็นไทย ที่เน้นไปทางให้ชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยามากขึ้น เพื่อสัมผัสกับความสงบอย่างแท้จริง Mandarin Oriental คือการออกแบบสไตล์ไทย ที่แสดงถึงรากเหง้าวัฒนธรรมได้อย่างโดดเด่นในจังหวะที่สงบและเงียบงันเหมือนกับความละเมียดละไมที่ซึมลึกผ่านทุกเส้นสายของวัสดุในโรงแรมแห่งนี้นั่นเองครับ ถ้าคุณนึกถึงซีรีส์ White Lotus คุณจะนึกถึงโรงแรม Mandarin Oriental ได้ทันทีครับ เพราะดีไซน์ยังกะหลุดออกมาจากซีรีส์แบบพี่ลิซ่าว่า
Welcome to the White Lotus in Thailand ค่ะ
ต้องการปรึกษาเรื่องงานออกแบบตกแต่ง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.deccodesign.com